สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการรีวิวสินค้าจากบริษัท King I.T นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Router TOTOLINK รุ่น แอล อาร์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับก็จะรองรับซิมนะครับซิมการ์ดนะครับ แล้วก็รองรับ พอร์ต INTENET แบบ Router ทั่วไปนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงโหมดการใช้งานที่เป็นโหมด ใส่ซิมนะครับ ก็สิ่งที่ต้องมีนะครับก็เป็นตัวซิมนะครับที่เป็นซิม สามจี หรือ สี่จี ขนาดใดก็ได้นะครับ เพราะว่า TOTOLINK ให้ถาดซิมกับเรามาทุกขนาดเลยนะครับอ่ะก่อนอื่นเราก็เอาซิมใส่เข้าไปใน Router ก่อนนะครับ โอเค รอสักครู่นะครับ ให้ไฟสถานะตัว สี่จี และ คลื่นความถี่มันขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ สถานะไฟที่แสดงนะครับ ก็จะมี ตัวที่ Connect ก็คือ สี่จี นะครับ แล้วก็คลื่นสัญญาณนะครับ สามขีด อันนี้คือสามารถใช้งาน INTENET ได้แล้วนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็ค้นหาชื่อ TOTOLINK แอล อาร์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ อ่ะ ผมเกาะ ห้าจี นะครับ เข้าไปที่ตัว App Store นะครับ โหลดแอป TOTOLINK นะครับ Router นะครับ ก็เปิดเลยครับ อ่ะ เราจะเห็นเป็น Router หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ จะใส่เป็นแอดมินนะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi นะครับ ให้เข้าไปที่ รูป Wi-Fi แล้วก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลื่น สองจุดสี่จี คลื่น ห้าจี นะครับ สามารถใส่ชื่ออะไรก็ได้ แล้วก็ใส่ password อะไรก็ได้ที่เราต้องการเข้าไปนะครับ แล้วก็ Apply นะครับ พอเรา Apply เสร็จเราก็จะสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ความเร็วของ INTENET จะอยู่ที่แพ็กเกจของซิมนั้นๆนะครับ ว่าจะเร็วได้แค่ไหนนะครับ อ่ะ ตัวนี้เน็ต INTENET มาแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับการแนะนำและการใช้งานนะครับ ตัว Router สี่จี รุ่น แอล อาร์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็ใช้งานง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับสำหรับช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมการแนะนำอุปกรณ์วันนี้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ